Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ คราวที่แล้วนะครับเราได้ทำรีวิวนะครับคลิป 10 อันดับน้ำหอมที่ชอบที่สุดนะในคอลเลกชันของผมไปใช่ไหมครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาเป็น 10 อันดับน้ำหอมที่อยากได้นะ ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่านะครับ เพราะแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าทั้งหายากนะบางตัวเนี่ยก็ไม่มีในประเทศไทยนะครับ บางตัวก็ราคาสูงสูงนะ ก็เป็นอะไรที่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมอาจจะเก็บได้ช้านะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ทดลองแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วน่าจะนำเก็บเข้ามาอยู่ในคอลเลกชันนะครับ เนื่องจากว่ามีวัตถุประสงค์ในการใช้งานเหมือนกันที่อยากจะได้มาเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะ เรามาเริ่มมาที่ตัวแรกก่อนเลยครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่ผมรีวิวไปเมื่อตอนประมาณช่วงกุมภาพันธ์เนาะ เป็นน้ำหอมค่ายลุยวิตงนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีน้ำหอมนะ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะรู้จักกันกับ รูปลักษณ์ของการขายกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะครับมีน้ำหอมนะครับอยู่หลายๆตัวด้วยกันเลยนะครับ ลักษณะขวดเนี่ยก็จะเป็นขวดแบบกลมๆนะ เป็นขวดแบบทรงกระบอกกลมๆมนๆนะครับ มีทรงเดียวนะ แล้วก็จะมีออกมาแบบหลาย edition มากมายเลยนะครับ ตัวที่อยากได้นะครับก็คือตัว LesSabbleRoses นะครับ หรือว่า LesSabbleRoses นะครับ เป็นตัวที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทรายสีเพลิงแห่งตะวันออกกลางนะครับ เป็นกลิ่นที่มีความเป็นกุหลาบเยอะมากๆนะตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งในตัวนี้หลายคนอาจจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะใช้ลุยวิตงที่เป็นกุหลาบเนี่ยทำไมผู้ชายไม่ใช้นัวมงใช่ไหม แต่ว่านัวมงเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นของเขาคล้ายๆกับตัว Layton Exclusif อยู่นะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะใช้กลิ่นแนวนั้นเนี่ย เรามาใช้ตัวนี้ดีกว่าครับ เนื่องจากว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยคมกว่าชัดกว่าเนาะ แล้วก็มีอูฐที่กำลังพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบอีกตัวหนึ่งอูฐที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็คืออูฐอิสปาอองจาก Dior นะ แต่ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่รู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะอูดแรงเกินไปสักนิดนึง แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยยูนิเซ็กซ์สักเท่าไหร่นะ คือมันดูเหมือนว่าดีไซน์มันเป็นน้ำหอมผู้หญิงนะ แต่ว่ากลิ่นของเขาเข้มๆนะ ดูเหมือนจะเป็นน้ำหอมผู้ชายยังไงก็ไม่รู้นะครับสำหรับตัวนั้นนะสำหรับกลิ่นนะครับก็จะเป็นกลิ่นแบบแนวกุหลาบกุหลาบนะ ผมก็ได้มาเป็นตัวทดลองนี้นะครับ ก็เก็บไว้นานแล้วเหมือนกันเนอะสำหรับการรีวิวนะแล้วก็อยากจะได้ตัวจริงเหมือนกัน แต่ว่าตัวราคาเนี่ยค่อนข้างจะแพงเหมือนกันเนาะ พูดถึงราคาก็น่าจะเกินประมาณ 7-8 พันนะตัวหนึ่งนะครับ กลิ่นนะครับก็ จะเป็นกลิ่นที่เป็น กุหลาบอูฐนะชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ได้กลิ่นอูฐที่กำลังแบบดมแล้วสบายๆอ่ะแล้วก็มีกุหลาบที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตัวนี้มีความคงทนค่อนข้างสูงนะ ก็อยู่ประมาณแบบเกิน 8 ชั่วโมงนะครับ ตัวติดผิวเนี่ย แล้วก็กลิ่นไม่ได้หนักจนเกินไปนะ เมื่อเทียบกับนัวมองแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ เลือกว่าใช้ได้ทั้งครอบครัวครับ เพราะว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นกลางๆ แล้วก็ ที่แน่ๆเลยคือกลิ่นกุหลาบเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ Louis Vuitton นะครับ LesSabbleRoses นะครับถัดมานะครับตัวนี้เคยลองมานานแล้วแล้วก็รีวิวไปช่วงแรกๆของการเปิดช่องเลยนะครับก็จะรีวิวไว้แล้วก็ไม่ได้มีตัวทดลองมาเก็บไว้นะตัวนี้เป็นตัวที่อยากได้นะลำดับที่ 9 แต่ว่ามีความรู้สึกว่ายังไม่เก็บสักทีนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างนะคนจะไม่ค่อยเอามาขายออนไลน์กันด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ Guerlain นะครับ L'Homme Ideal EDP หรือ L'Homme Ideal Eau de Parfum นะครับ L'Homme Ideal Eau de Parfum นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความ unique นิดหนึ่งเนื่องจากว่าน้ำหอมผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้เชอร์รี่นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้เชอร์รี่แล้วก็เป็นเชอร์รี่ที่ดูมีคลาสมากๆคือเป็นเชอร์รี่ที่ดูแบบไม่เหมือนยาแก้ไออะครับเป็นเชอร์รี่แล้วก็หนังนะมีความเป็นหนังนะครับซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็มีความอบอุ่นนะครับแล้วก็มันจะมีกลิ่นเบาๆของกลิ่นอัลมอนด์นะครับกรุบๆนิดนึงนะบนผิวนะตัวนี้ให้ความรู้สึกหรูหรานะครับแล้วก็ซ่อนความน่ารักความแบบเป็นผู้ชายใจดีนะอยู่ในเนื้อกลิ่นด้วยนะครับเป็นแบบอมทะเลนนิดนึงอะครับประมาณนี้ซึ่งเป็นกลิ่นที่ดูน่าสนใจมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งกลายเป็น Eau de Parfum เนี่ยก็มีความคงทนค่อนข้างเยอะนะตัวนี้นะค่อนข้างแบบนานพอสมควรเลยวันนั้น test ก็น่าจะได้ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงครับประมาณนั้นนะที่ติดผิวนะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยกระจายตัวดีประมาณ3ชั่วโมงนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะครับแต่ว่าแปลกมากเลยที่ว่าเวลาคนเอามาขายออนไลน์เนี่ยไม่ค่อยเอาตัวนี้มาขายนะส่วนใหญ่จะเอาตัวที่เป็นแบบตัว L'Homme Ideal ตัวปกตินะ EDT บ้างนะครับหรือไม่ก็ L'Intense ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่า L'Intense นี่เป็นอะไรที่หนักเกินไปหน่อยนะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะใช้ตัวนี้นะครับในลายของ L'Homme Ideal เนี่ยจะใช้ตัว EDP ดีกว่านะเป็นตัวที่เลือกเอาไว้เลยครับอยู่ในคอลเลกชันที่แบบว่าอยากได้เลยอันดับที่8นะครับตัวนี้ไม่เคยลองนะแต่ว่าที่อยากได้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันมีโน้ตเพียงโน้ตเดียวในตัวน้ำหอมครับนั่นก็คือนะครับ Escentric นะครับ Molecule 01 นะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อยากได้อยากลองมากๆเลยแต่ว่าไม่รู้จะหาที่ไหนจริงๆนะเพราะว่าในประเทศไทยนี่หาซื้อได้ยากเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่าด้วยตอนนี้นะครับเป็นกลิ่นที่เป็นโน้ต ambroxan ตัวเดียวเลยซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าสามารถหาซื้อลองได้นะอาจจะแบบว่าเก็บเอาไว้สักตัวหนึ่งนะตัวนี้เป็นกลิ่นที่ดูแบบน่าสนใจเหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคยเห็นน้ำหอมที่แบบว่ากล้าเอามาขายในราคาแบบเป็นพันแล้วแบบว่ามีแบบว่าโน้ตเดียวอะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องมีข้อดีอะไรแน่ๆเลยนะก็เป็นอะไรที่อยากได้และอยากลองมากๆครับสำหรับ Escentric นะครับ Molecule 01 นะ ใครเคยลองนะครับคอมเมนต์ก็ไว้ได้ใต้คลิปนะครับว่ารู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้นะที่เป็น ambroxan อย่างเดียวชอบหรือไม่ชอบอย่างไรหรือว่าใครมีอยู่นะครับรู้ว่าใครขายเนี่ยสามารถโพสต์นะครับไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองเหมือนกันนะอันดับที่7ครับเคยลองมาแล้วทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่าชอบตัวนี้มากกว่านะครับคือ Layton Exclusif ครับ Layton Exclusif นะครับเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็น กลิ่นที่เป็น spicy แบบ warm ๆแล้วก็มันจะมีความแบบเย็นๆนะครับตัวนี้ก็ได้มาทดลองนะแล้วก็เหมือนกับว่า ได้รีวิวไปนานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ Layton Exclusif นะ คือกลิ่นเนี่ย จะมีความ fresh นะครับความ spicy แล้วก็จะมีความแบบว่าเหมือนกับเป็นกลิ่นแนวเหมือนถั่วๆนิดๆนะครับตัวนี้มีมิติค่อนข้างเซ็กซี่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าติดทนด้วยนะตัวนี้จะบอกว่าติดทนนานกว่า8ชั่วโมงแล้วล้างน้ำออกเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ภายใน12ชั่วโมงเนี่ยจะบอกว่าล้างน้ำแทบไม่ออกเลยนะคือจะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นอูฐนะกลิ่นไม้แห้งๆอยู่เบาๆบนผิวนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทนมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่มากๆตอนแรกนะครับคิดว่าจะใช้ Layton นะแต่ทำไปทำมาเนี่ย ดมไปดมมามีความรู้สึกว่า Layton Exclusif ให้มิติที่ลึกกว่าแล้วก็ยังคงความเย็นแบบเป็นเย็นเนื้อไม้อะซึ่งเป็นตัวที่อะไรชอบมากๆเลยอะสำหรับกลิ่นแนวนี้นะนี่ก็เลยเป็นอีกตัวครับที่อยากเอานำเข้ามาในคอลเลกชันนะ สำหรับ Layton Exclusif นะครับ อันดับที่6นะครับที่อยากได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะหมดทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่หายากเหมือนกันนะครับก็คือ Reflection Man นะครับจาก Amouage นะครับซึ่ง Reflection Man จาก Amouage เนี่ยเป็นอะไรที่ตอนไปลองเขาบอกว่าลองได้เฉยๆนะคะคือไม่มีขาย นะครับไปลองที่เอเชียตันนะแล้วก็ที่พารากอนก็เหมือนกันครับไม่มีเหมือนกันนะกลิ่นเป็นกลิ่นที่เป็นแนวแบบสะอาดสะอาดเปิดมามี All This Rose ที่ค่อนข้างจะแบบอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับเป็นกลิ่นที่ให้คอนเซปต์เหมือนคำว่า reflection เลยคือมันเหมือนเป็นการสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในใจของเรานะคือตัวลักษณะกลิ่นเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีความแบบ เหมือนจะไม่มีกลิ่นแต่ก็เหมือนมีกลิ่นนะคือมันเป็นกลิ่นที่อธิบายยากแต่เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าใช้แล้วจะเป็นผู้ชายที่ดูน่าค้นหานะแต่ว่ายังคงความสะอาดยังคงความเรียบร้อยแล้วก็ความหรูได้นะอย่างแบบไม่ตกเลยนะครับสำหรับตัวนี้ Amouage Reflection Man นะก็ภาวนานะครับว่าให้เขาไม่ discontinue แล้วก็ภาวนาว่าน่าจะมีมาขายเร็วๆนะครับตัวนี้ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 หรือ 8,000 นะประมาณนี้นะราคาพารากอนเหมือนจะ 8,000 นะจำไม่ได้คือประมาณนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนั้นไปถามนานแล้วนะครับตัวนี้ก็รอข่าวกันต่อไปครับว่าเขาจะมีมาเมื่อไหร่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยากได้เหมือนกันอันดับที่5นะครับเป็นอันดับที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะแล้วก็เป็นอะไรที่พูดถึงเรื่องโน้ตเนี่ยนานกว่า10นาทีเลยนะครับตัวนี้ก็คือ Rohadorf นะครับ Elysium Cologne นะ Elysium Parfum Cologne นะตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความซับซ้อนมากแล้วก็ให้ความรู้สึกหรูหราร่ำรวยอุดมสมบูรณ์และมีความธรรมชาติสุดๆนะคือมันเป็นคอนเซปต์เหมือนเป็นดินแดนสุขาวดีอะไรประมาณนี้นะครับตัวกลิ่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความซับซ้อนของเนื้อกลิ่นมากนะครับเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย Elysium จะให้ความรู้สึกแบบ เหมือนเป็น citrus นะแต่ว่าสักพักนึงเนี่ยมันจะมีกลิ่นแบบน้ำๆนะครับแล้วก็จะมีความเขียวๆมีความอมเขียวนะแล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบเหมือนกับเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวหวานนะครับออกมาตลอดเวลาเลยนะแล้วก็มี ambergris ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนมีความรู้สึกเหมือน clean air แล้วก็สวนลอยฟ้าอะไรของบาบิโลนอะไรประมาณเนี้ยคือลักษณะกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่พูดถึงเนื้อกลิ่นน่ะไม่ได้แบบโฉงฉางหรือแบบว่าคมกริบอะไรมากมายนะแต่ว่า มิติของการปล่อยกลิ่นของเขาอะครับมันมีความหลากหลาย แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กลางธรรมชาติจริงๆ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อยากได้เป็นขวดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับ Elysium Parfum Cologne นะก็เป็นอะไรที่แบบว่า น่าจะใช้ในโอกาสที่พิเศษมากๆนะตัวนี้นะก็ค่อนข้างจะมีความแบบว่าซับซ้อนของกลิ่นมากๆเลย ดมแต่ละครั้งนะครับ จะให้ความรู้สึกถึงกลิ่นที่เราได้ไม่เหมือนกันเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับการดม Elysium Parfum Cologne ก็เป็นอะไรที่แบบว่า น่าเก็บอ่ะน่าเก็บเลยนะครับ ตัวนี้น่าเก็บมากๆนะ สำหรับผู้ชายสายสะอาดต้องการความซับซ้อนนะครับ แล้วก็ต้องการความมีเสน่ห์แบบมีความน่าค้นหานะ ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าเก็บมากๆนะครับสำหรับ Elysium Parfum Cologne นะครับจาก Roja Dove นะครับหรือว่า Roja Parfum นั่นเองนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ ตัวนี้นี่เคยรีวิวไว้แล้วนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ชอบและคิดว่าน่าจะเก็บเลยนะครับ แบรนด์นี้อยากเก็บ 2 ตัวเลย ตัวแรกนะครับ ตัวนี้อันดับ 5 ก็คือนะครับ A-Man นะครับหรือ Angel Man นะครับ Pure Havane Pure Havane นะครับเป็นกลิ่นที่นำมาด้วยกลิ่นที่เป็นแบบว่าใบยาสูบแล้วก็กลิ่น honey นะหรือว่ากลิ่นของน้ำผึ้งนะครับ เป็นการผสมผสานกลิ่น 2 กลิ่นได้แบบว่าลงตัวมากๆนะไม่หวานเลี่ยนด้วยนะมีความมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ดึงดูดมากๆ และเป็นกลิ่นที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบสงบเย็นนะครับ แล้วก็ใส คือด้วยความรู้สึกนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเจอตัวนี้ก่อนนะ Dolce & Gabbana The One เนี่ยจะเลือกตัวนี้ก่อนนะพูดถึง เพราะว่าเป็นกลิ่นใบยาสูบที่แบบว่ารู้สึกดีมากๆอ่ะคือมันไม่เป็นแนวใบยาสูบที่แบบดมปุ๊บเป็นบุหรี่นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบใบยาสูบอ่อนๆนะ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับเบาๆนะมันมีความแบบ smooth แล้วก็ด้วยความแบบว่ากลมกลืนแล้วก็ smooth ของกลิ่นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้อยากได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าหวานก็จริงแต่มันไม่เหนอะหนะเท่าไหร่นะ พูดถึงกลิ่นไม่เหนอะหนะเท่าไหร่นะออกแนวสบายๆระเรื่อระเรื่อนะแล้วก็การกระจายตัวค่อนข้างไกลนะครับ ไกลแล้วก็แรง นะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยไม่ได้แรงนะครับ คือการกระจายตัวฟุ้งไกลเลย แต่ว่ากลิ่นไม่ได้แรง ซึ่งถ้าเทียบกับ The One แล้วบางทีเนี่ยอาจจะกลิ่นแรงเหมือนกันนะ พูดถึงตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวนะครับที่อยู่ใน list ที่อยากได้เหมือนกันครับสำหรับ A-Man นะครับ Angel Man นะครับ Pure Havane อันดับ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่รีวิวไปนะครับ ก่อนที่จะรีวิวตัวที่เป็นParfum นะครับ ตัวนี้ก็คือ La Nuit de l'Homme นะครับ Eau Electrique จาก Yves Saint Laurent นะครับ La Nuit de l'Homme Eau Electrique นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่กลิ่นเนี่ยเป็นตัวที่มีโทนกลิ่นใกล้เคียงกับ L'Homme Le Parfum นะครับ แต่ว่าจะให้ความรู้สึกของความซ่านะความเผ็ด แล้วก็เหมือนกับตัวโน้ตเจอราเนียมอะครับเขาจะชัดกว่าแล้วก็จะให้ความรู้สึกแบบเป็นอะไรที่ ดู spicy และดูวัยรุ่นมากกว่านะครับ กลิ่นจะเป็นโทนที่หวานน้อยกว่า แล้วก็ดมได้สบายกว่านะ เหมาะกับการที่แบบว่าเป็นโทนเดียวกับ La Nuit de l'Homme อะคือเป็นโทนที่แบบอยู่ใกล้ๆแล้วโอเคอะครับ กลิ่นไม่ฉุนเลยนะ เป็นตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าสั่ง pre-order ไว้แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงเดือนกันยายนนะครับ ถึงจะได้ของนะ ซึ่งตอนนี้นะครับมีขายอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ฝรั่งเศสนะ แต่ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ประเทศไทยหมดไปแล้วแน่นอนครับ เพราะว่ากลิ่นนี้ discontinue ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ discontinue ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ 2019 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอนนี้เนี่ยหายากแล้วพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะ La Nuit de L'Homme นะครับ Eau Electrique จาก Yves Saint Laurent ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่อันดับ 3 แล้วก็ได้สั่ง pre-order ไว้แล้ว แต่อันนี้เนี่ยที่เอามาพูดในคลิปนี้เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ยังไม่ได้มีไว้ครอบครอง แล้วก็เป็นตัวที่ตั้งเป้าว่าจะซื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเดินทางมาก็ต้องรอก่อนนะมาเมื่อไหร่จะเปิดกล่องให้ดูนะครับ อันดับ 2 ครับ อันดับ 2 นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับจากค่าย Thierry Mugler ครับ ซึ่งก็คือตัวนี้เลยครับ A-Man นะครับ Pure Malt นะครับหรือว่าAngel Man Pure Malt นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวทดลองมาเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวในเดือนหน้านะครับ ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับ Pure Malt เนาะ Pure Malt ในกลิ่นจะเป็นกลิ่นของ malt นะ malt หรือว่าเศษข้าวบาเล่นะครับที่ใช้ทำเบียร์นั่นเอง เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกหวานนวลๆนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความสว่างกว่าตัวของ Pure Havane นะ แล้วก็จะค่อนข้างให้ความรู้สึกแบบ มันเป็นโทนที่เย็นซ่าแล้วก็เหมาะกับการเต้นมากๆอ่ะ คือเป็นตัวที่แบบว่ามีการฟุ้งกระจายไกลๆ แล้วก็โทนกลิ่นเป็นแนวแบบหวานๆซ่าๆนะ ออกแนวเป็นเกือบๆจะสปอร์ตแต่มันไม่สปอร์ตอ่ะ คือเป็นแนวที่แบบ พูดยังไงดี คือพูดไม่ถูกนะว่าแนวมันเป็นยังไงเนาะ รู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นอะไรที่แบบว่าดมปุ๊บจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เซ็กซี่มากเลยนะ เซ็กซี่มากแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเป็นกลิ่นที่เหมือนกับ ยังไงดีอะเหมือนใช้มาเพื่อการแบบเพื่อการนี้ เพื่อการว่า present ตัวเองมากๆเลยนะครับ กลิ่นมีแรงดึงดูดมากๆ คือลักษณะกลิ่นเนี่ย คือดมปุ๊บจะให้มีความรู้สึกเหมือนสะอาดนะครับ หวานมีเสน่ห์แต่ว่าไม่เมานะ เป็นเมาแต่ไม่เมาอ่ะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าดูดีมากๆอะครับ แล้วกลิ่นเนี่ยจะเป็นในโทนที่แบบเหมือนใช้งานจะง่ายกว่าตัวที่เป็น Pure Havane ด้วย คือมันไม่ได้ออกเป็นบุหรี่ไง ไม่ได้ออกเป็นใบยาสูบสักเท่าไหร่นะ คนที่ไม่ชอบกลิ่นใบยาสูบนะครับ แต่อยากได้กลิ่นโทนนี้เลยนะ โทนเดียวกับ Pure Havane เนี่ย Pure Malt นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า กลิ่นดูสะอาดสะอาด clean clean ด้วยนะ แล้วก็มีเสน่ห์จากความหวานของเขานะครับ เป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับตัวชาชานิดนึงนะครับ นิดนึงนะสำหรับตัวกลิ่นนะ เป็นตัวที่ชอบเป็นอันดับแบบว่า ต้นๆเลยนะครับของน้ำหอมที่รีวิวมาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะซื้อก่อน Pure Havane ครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำมาเป็น Limited Edition แล้วก็ค่อนข้างจะหายากด้วย ถ้าเกิดว่าหาได้ก่อนก็ควรจะหาก่อนนะครับสำหรับตัว Pure Malt นะจึงอยู่อันดับ 2 นะครับสำหรับ Thierry Mugler นะครับ Pure Malt นะครับอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ อันดับ1นะครับซึ่งก็เป็นกลิ่นที่ผมบอกตรงๆเลยว่าผมผิดหวังจากกลิ่นแรกที่แบบว่าอยากจะหาซื้อนะแต่ว่าหาซื้อไม่ได้สักทีนะครับ นั่นก็คือนะครับ Valentino Uomo Born in Roma ครับ Valentino Uomo นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยากได้ตัวIntense นะตัวนั้นนะครับ แต่ว่ามันหายากเหลือเกินนะคือหายังไงก็ไม่เจอสักทีนะครับ คือคนที่ทำท่าเหมือนจะเอาเข้ามาแล้วเนี่ยพอแบบว่าถามไปก็จะของหมดตลอดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ลิขสิทธิ์ประเทศไทยไม่มีด้วยสำหรับ Born in Roma ผมไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ไปสำรวจตลาดเลยนะครับ ว่ากลิ่นเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่านะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น Valentino Uomo ที่ มันจะมีความแบบ aquatic นะครับ แล้วก็มีความแบบว่ามีเสน่ห์เย้ายวนมากๆนะ จะมีกลิ่นสไตล์หรูเบาๆนะครับของตัว Violet นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่ Iris เหมือนตัว Valentino Uomo หรือว่า Valentino Uomo Intense นะครับตัวนี้ แล้วก็จะไม่มะเขือเทศเหมือน Aqua นะ Aqua เนี่ยจะออกมะเขือเทศไปนิดนึง คือในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยที่หาได้แน่ๆเลยนะครับ ก็คือตัว Uomo ธรรมดากับตัว Uomo ที่เป็นตัว Aqua นะ ซึ่ง 2 กลิ่นเนี่ยถามว่า Uomo ปกติโอเคไหม โอเคครับ เป็นกลิ่นไอริสที่ดูหรูนะ แต่ว่าดูบางไปหน่อยนะ ส่วนตัว Intense เนี่ยจะเป็นไอริสที่ดูเข้มข้นมากขึ้น มีมิติของความหวานหน่อยๆนะ ของตัววานิลานะครับ แต่ว่าตัว Uomo นะครับที่เป็น Aqua เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันกลิ่นเป็นมะเขือเทศไปหน่อย คือมีความรู้สึกว่าไม่ชอบโดยส่วนตัวก็เลยแบบผ่านไปนะสำหรับตัวนั้นนะ นึกว่าจะเป็นอะไรที่ดูแบบสดชื่นสดชื่นมากกว่านี้ Valentino Uomo Born in Roma นะครับอาจจะมีแบบโน้ตที่คล้ายๆกับตัว Ultra Male นะ แต่ว่ามันมีความบางกว่า คือมันมีความใสมากกว่า Ultra Male นะตัวนี้ แล้วก็มีความแบบ Aquatic นิดๆนะครับ คล้ายๆกับตัวของLegend นะครับของ Invictus นะ Invictus Legend คือจะเป็นตัวนั้นนะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันอยู่ในโทนที่balance พอดีนะครับ คือแบบว่าไม่ได้หวานเกินไป ไม่ได้ aquatic เกินไป แล้วก็มันยังมีความหนักแน่น แล้วก็ความเซ็กซี่อยู่ในตัวเนื้อกลิ่นนะครับ แล้วก็มันมีความแบบ เหมือนจะเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยพูดนะ ออกแนวแบบว่า introvert นิดนึง แต่มันมีความพังอ่ะ คือมันมีความ introvert จริง แต่มันมีความเท่นะครับ มีความพังกลิ่นนี้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ดูแบบเป็นเหมือนกับสร้างมาเพื่อแบบว่าผู้ชายที่บุคลิกแบบแนวแบบ เหมือนจะมีเสน่ห์แต่เหมือนกับจะไม่ค่อยเปิดตัวสักเท่าไหร่นะ คือเป็นอะไรที่ กลิ่นมีความซับซ้อนพอสมควรแล้วก็มีความแปลกนะครับ unique แน่ๆนะตัวนี้ ถ้าซื้อมาเนี่ยรับรองนะครับว่าไม่ค่อยมีใครเหมือนนะกลิ่นที่มันจะเปิดมาแบบแล้วมีพื้นเป็นตัวแบบ violet ที่ออกพลาสติกพลาสติกหน่อย แล้วก็มีความแบบว่าหวานหวาน aquatic อวนๆมีความ amberic หน่อยๆนะเซ็กซี่มากๆนะกลิ่นนี้ เป็นอะไรที่อยากได้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ารู้แน่ๆเลยว่าต้องหาได้ยากนะ แล้วก็เหมือนกับ ต้องใช้ความพยายามในการหาพอสมควรนะเนื่องจากว่ากลิ่นนี้ไม่น่าจะเข้าไทยแน่นอนนะหรือถ้าเกิดเข้าไทยนะครับใครรู้นะครับฝากบอกด้วยนะครับใต้คลิปเนี่ย ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ตรงไหนอยู่ในห้างไหนนะครับจะรีบตามไปดูตามไปดมเลยทีเดียวนะสำหรับตัวกลิ่นนี้นะครับ Valentino Uomo Born in Roma นะครับเป็นอันดับหนึ่งที่อยากได้สำหรับล็อตนี้นะแต่ไม่แน่ใจว่าผ่านไปอีกสักเดือน2เดือนอาจจะอยากเป็นล็อตอื่นก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากได้กลิ่นไหนนะครับ10อันดับของคุณคืออะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับบอกกันหน่อยว่าน้ำหอม10อันดับที่คุณอยากได้เนี่ย แล้วยังไม่มีนะครับคือตัวไหนบ้างนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปจัดอันดับแบบนี้นะครับจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ต้องขอเวลาหาข้อมูลหาอะไรนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าต้องการความเรียบเรียง พอสมควรเลยนะครับสำหรับการทำคลิปนี้นะก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวกันได้นะครับผ่านทาง Facebook และ Instagram @inscentsth ครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้แนะนำน้ำหอมตัวไหนนะครับหรือว่าอยากจะคุยกันก็สามารถ direct message มาได้นะครับผ่านทาง Facebook และ Instagram เช่นกันนะครับย้ำอีกรอบนะครับสำหรับInScents นะครับเป็นช่องรีวิวน้ำหอมนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้ำหอมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทั้งแฟนเพจทั้ง Instagram และช่องนะครับไม่ได้ขายน้ำหอมแต่อย่างใดนะครับก็ถ้าเกิดว่าให้แนะนำเนี่ยอาจจะต้องไปหาซื้อเองนะหรือไม่ก็ถ้าถามเรื่องการแนะนำร้านอาจจะพอแนะนำได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าร้านนั้นจะมีอยู่หรือเปล่านะเนื่องจากว่าตัวของผมเองเนี่ยก็หาบางตัวอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะก็พยายามหาเหมือนทุกคนนั่นแหละครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.